กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดครับ มาใหม่ๆสวยๆยามเช้าเช้าเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์ มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระปิดตาครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อผงคุกรักเก่าครับ รักเก่าเก่ามันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ หลังก้างปลาครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ลักล่อนๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดครับ รุ่นปาฏิหาริย์ครับ วัดห้วยมงคลครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่เก้าครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เนื้อผงครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่ามันมันเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ ตลับฝังเพชรฝังพลอยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ เนื้อผงครับ ออกเหลืองฟักทองเลยครับ ฟักทองแตงไทยเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องครับ หูบายสีครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม แน่นแน่นเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแก่งแก่งเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ สามร้อยบาทครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังต่อโค้ดเลยครับน่าจะเป็นดอกบัวครับ เนื้อกะไหลเงินครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ เก่าเก่าเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับเนื้อมันๆเลยครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระล่วงครับหล่อโบราณครับ หลังรางปืนครับเนื้อเปียกทองคำครับ เลี่ยมเก่าครับเลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญรอห้าครับ จุฬาลงกรณ์ครับ บรมราชาธิราชครับ เหรียญปราบฮ่อครับ เหรียญสวยๆเลยครับเนื้อเงินหรือเปล่าครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญ หล่อโบราณครับพระธรรมจักรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับเนื้อสามกษัตริย์ครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระหูยานครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่เลยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับเนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สนิมแดงครับเกศคดครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรสโตครับ พระดีเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นสมเด็จหล่อโบราณครับ หลังยันหลวงพ่อแพรครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆแก่งๆเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณครับเป็นพระกุครับหูยานลพบุรีครับหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นๆเลยครับ เลี่ยมจับ กรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สามสิบสองครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาจับต้องได้ครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับมีหน้ามีตาด้วยครับ เนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ วัดคลองโป่งครับ เมืองสุโขทัยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับนุ่มๆมันๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นลีลาครับปางลีลาเม็ดขนุนครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ พิเศษครับห้าร้อยบาททุกองค์ครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่สองครับเป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าแก่ทองครับ รายการที่สามครับเป็นพระรอดเนื้อดินครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สวยสวยคมคมมันมันลักล่อนล่อนเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงปู่สุขครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่หกครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับไม้โพแกะเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับด้านหลังตอกโค้ดศูนย์ห้าครับ เก่าสภาพใช้ครับ แทบเหลือแต่แก่นเลยครับ แต่พุทธคุณยังอยู่ครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับ รายการที่แปดครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับเนื้อมันๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ รายการที่สิบครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ ห้าร้อยบาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆครับ วันหยุดพักผ่อนครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ